อุ้ยตกใจหมด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ล้างจานงานแต่งบ่เฮ้ย
เออล้างจานกินให้น้องบีกัน
น้องบีบ่อยู่
น้องบีบ่อยู่น้องบีไปพา ย่าไปเที่ยวพาลูกๆไปเที่ยว ใส่บู มาบ่เห็นผู้ใดเลย ถามอีพ่ออีพ่อก็บ่ฮู้ จักเขาไปใส่เสร็จ คำเหรอ ท่านได้พาลูกมาอยู่
ล้างเดี๋ยวสิพาไป ซื้อแนวกินมาเฮ็ดสู่
จ้ะ
ผู้เฒ่ากินครับผม ไปตลาด
ล้างถ้วยไว้ก่อน
นี่แหละก็เอิ้นว่าล้างจานงานแต่ง
มันครัวใหญ่เนาะมันก็เลย ถ้วยหลาย
ใส่เสียตัวใหญ่ปานคนท้องน่ะ
แม่นท้องแล้วบ่
ฮะ
แม่นท้องแล้วบ่
แต่ ท้องยังบ่ได้เฮ็ดหยังกันนี่ท้อง บ่ท้องดอกพี่น้องใส่เสียตัวใหญ่ซื่อๆ อืม
มันจะใส่สบายไหม
อืมเสียเพิ่น ซี เอฟ มาได้แต่ละมื้อครับผม
เอ๊ะ บ่บ่แม่นว่าตัวละร้อยเด้อพี่น้อง
อืม
ตัวละแปดสี
ตัวละแปดสิบตัวละห้าสิบ
ผ้าดีซ้ำพี่น้อง
อืม อืมได้สบาย คือเอาเบอร์ใหญ่เถอะเฮ้ยเบอร์น้อย ฮะ
คอยคอยใส่น้อยๆเพราะว่ามันหัดพุงข่อยใส่น้อยๆก็คือท่วงอีกว่า อ้วนเยอะแล้วนะพุงออกแล้วอันนี้ก็อ้วนเยอะแล้วนะเสื้อตัวใหญ่เฉยๆ
เนี่ย อืม ใส่นี่ใส่ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล พุ่นนี่นี่เห็นบ่
แมน ใส่ เอ็กซ์ แอล จ้ะ
อืม เพราะว่าแพ่ว่า มักเอ่อไปซี
มักตัวใหญ่
เอฟ ในช่องเขาเจ้าขายเอ่อ ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแม่พี่น้อง
มันจังได้ถือตัวพี่น้อง
มันมันได้ถูกอืม
ของดีแล้วได้ถือพร้อม ขนาดตาหน่อยเห็นเสื้อตัวที่มันมันๆน่ะเห็นปะ
อืม
ตาหน่อยยังว่าเนื้อผ้าดี
แต่ว่ามันลายการ์ตูนหลายแต่หน่อยบ่มัก
มันเป็นซ่องของมัน การ์ตูนนะ
อืม
โอ้งานเบิดแท้
ฮะยายแพ้ว่าล้างจานก่อนพี่น้องล้างจานงานแต่งอืม ขอบคุณขอบคุณหลายๆไปอากาศหนาวแล้วเนาะสวัสดีครับ